สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนมาทำคุกกี้ไส้ถั่วแดงนะคะ ที่หวานน้อยแป้งกรอบนะคะทานคู่กับน้ำชากาแฟร้อนๆนะคะ หรือจะใส่กล่องข้าวให้เด็กๆไปโรงเรียนก็ดีค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สาวภูไทจะใส่ถั่วแดงที่ต้มสุกแล้วนะคะ เอาไปปั่นแล้วก็จะเอาไปผัดในกระทะนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหวานน้อยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคะ ส่วนผสมต่างๆ สาวภูไทจะขึ้นไว้ให้บนวิดีโอนะคะ แล้วก็ตรงข้อความด้านล่างนะคะ สาวภูไทก็จะใส่เนยเค็มลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ สูตรนี้นะคะ วันนี้สาวภูไททำแบบไม่หวานเลยค่ะ ทุกคนคะได้ได้แค่รสหวานติดปลายลิ้นแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนคะ ส่วนใครชอบหวานก็ให้เพิ่มน้ำตาลเอานะคะ หลังจากผัดถั่วแดงของเรานะคะ ก็จะพักให้เย็นนะ สาวภูไทก็จะพาทุกคนมาทำแป้งนะคะ เรามาทำแป้งส่วนที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ทุกคนคะ สาวภูไทใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ นิดนึงนะ ตามด้วยผงฟูค่ะ และสาวภูไทก็จะใส่เนยเค็มนะคะ เนยอุณหภูมิห้องนะคะ จะไม่เย็นนะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใช้นะคะ ที่ตัดคนเขานิดนึง ขออนุญาตใช้มือนะคะ สาวภูไททำทานเองนะคะ สูตรนี้ไม่หวานก็เลยไม่ค่อยมีใครทานกับสาวภูไทนะคะ มีแค่พี่ออสตินทานนะคะ ส่วนแฟนเขาก็ขอหวานนิดนึง <laughs> ส่วนสาวภูไทชอบไม่หวานนะคะ วันนี้ทำเอาใจสาวภูไทเองนะ และก่อนหน้านี้สาวภูไทก็ได้ใส่น้ำลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เข้าเป็นเนื้อเนียนนะคะ ก็จะได้แบบสาวภูไทนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่ดราม่ากันนะ ทำทานเองนะคะ ก็จะได้แป้งเนื้อนุ่มๆแบบนี้นะคะ สาวภูไทก็จะเอาไปพักนะคะ สิบนาทีนะ หลังจากระหว่างนั้นนะคะ สาวภูไทก็จะมาทำแป้งส่วนที่สองกันค่ะ แป้งส่วนที่สองก็จะเป็นแป้งกับเนยเค็มนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สาวภูไทใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามด้วยเนยเค็มอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆผสมนะคะ เขาอาจจะดูแห้งๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกพอเรานวดไปสักพักเขาก็จะกลายเป็นแบบในรูปนะคะ ในวิดีโอนะ เขาก็จะผสมเข้ากันได้แบบนี้เลยนะ ทุกคนนะ มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ส่วนแป้งเนยนะคะ สาวภูไทจะไม่ได้พักนะ สาวภูไทจะเอาแป้งอันแรกที่เราทำไว้นะคะ มาผสมกับแป้งเนยของเราเลยค่ะ ขนมของสาวภูไทแต่ละสูตรนะคะ จะสังเกตว่าสาวภูไทจะไม่ใช้น้ำมันอย่างอื่นเลยนะ นอกจากเนยเค็มเนาะ ส่วนใครที่ทำตามสาวภูไทอยากจะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านของสาวภูไทคือไม่มีใครทานน้ำมันนั่นเองค่ะ สาวภูไทก็เลยต้องใช้เป็นเนย จะเป็นเนยสดเนยเค็มนั่นเองค่ะ ก็เลยขนมของสาวภูไทแต่ละสูตรก็จะไม่ได้เพิ่มเกลือลงไปนะคะ เพราะว่าเนยเค็มเขามีความเค็มอยู่แล้วเนาะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบขนมสูตรบ้านๆทำง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ขนมอาจจะออกมาไม่สวยเท่าที่ร้าน อาจจะไม่อร่อยเท่าที่เราซื้อมานะคะ แต่ว่าเราทำทานเองนะคะ เรารู้ส่วนผสมทุกอย่างก็จะดีต่อสุขภาพของเราด้วย และอีกอย่างก็คือประหยัดและเราทำด้วยใจนะคะ ยังไงคนในครอบครัวก็ต้องชอบแน่นอนค่ะทุกคนคะ ใครที่ชอบสูตรบ้านๆทำง่ายๆก็มาลองทำกับสาวภูไทนะคะ ที่สาวภูไทรีดแป้งนะคะ ให้ได้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคนนะ สาวภูไทก็จะทำการม้วนค่ะ ม้วนเขาเข้าไปเลย ส่วนใครจะขึ้นรูปแบบไหน หรือขึ้นรูปไม่ค่อยเก่งก็ทำตามสาวภูไทได้นะ ส่วนใครเก่งในการขึ้นรูปในการห่อก็ เอ่อ จัดตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ สาวภูไทก็ไม่เก่งนะคะ ยังเป็นมือสมัครเล่นนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ประณีตนะคะ ทำทานเองที่บ้านค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สาวภูไทก็จะตัดแป้งให้ได้ สิบเก้า ชิ้น แล้วก็นำมารีดแป้งอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ไส้ถั่วแดงของเราลงไปเลย วันนี้สาวภูไทจะทำให้เขาเป็น เอ่อ คล้ายๆกลีบกุหลาบนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนดูให้เป็นดอกไม้ให้สาวภูไทด้วยนะ ตอนนี้ก็ได้เป็น หน้าตาออกมาเหมือนดอกกุหลาบนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรนะ เรายังเป็นมือสมัครเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ และแล้วเราก็ได้ดอกไม้ของเรานะ สาวภูไทก็จะทาหน้าของเขาด้วยไข่นะคะ หนึ่งฟองเลย ทาเข้าไปค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปอบนะ สาวภูไทจะเอาขนมไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานาน ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เตาอบที่บ้านของสาวภูไทเป็นเตาอบขนาดเล็กนะคะ เอ่อ ใครชอบให้เขามีสีเข้มขึ้นนะคะ ทุกคนก็อบให้นานขึ้นเนาะ นี่หน้าตาขนมของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ กาแฟร้อนๆพร้อมหรือยังคะ มาสาวภูไทจะแกะให้ทุกคนดูนะ มาดูไส้ข้างในของเขาค่ะ สาวภูไททำทานเองเราก็จะใส่ไส้แบบเต็มแบบฟูๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนคะ มาทานด้วยกันค่ะ